โอเคครับ ก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ KungFuuzS นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็มากับปืน Burning Fire นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ผมก็จะลองเอาปืนนี้นะครับ มารีวิวให้ทุกคนชมแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวอ่านคุณสมบัติให้ฟังก่อนเลยคร่าวๆนะครับ ก็เป็นปืนแปดดาวนะครับ ที่ damage L อยู่ที่ยี่สิบสองนะครับ ยิงเร็วยี่สิบแปดนะครับผม เคลื่อนที่หกสิบแปดนะครับ เป็นกระสุนไวห้าสิบห้านะครับ สลับปืนไวหกสิบห้านะครับ magazine ให้มาสองร้อยทับไม่จำกัดนะครับ ก็คือปืนไฟตัวนี้เป็นปืนไฟไม่จำกัดนั่นเองนะครับผมนะครับ แล้วก็ไอคอนค่าพิเศษนะครับ skill ค่าทั่วไป เมื่อโจมตีศัตรูจะติดสถานะเผาไหม้ก็คือเหมือนปืนไฟทั่วไปเลยนะครับนะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับผมจะลองเอาปืนถุงมือไฟนะครับหรือว่าถุงมือไอรอนแมนเนี่ยไหม <laughs> นะครับ มาลองเล่นโหมด พี วี อี ทุกคนชมแล้วกันนะครับ ยังไงก่อนรับชมก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะครับ แล้วก็ไปชมในคลิปนี้กันเลยนะครับมาครับเดี๋ยวผมจะลอง test ในโหมด พี วี พี ก่อนเลยแล้วกันนะครับ มาดูนี่ครับว่ามันจะใช้ได้ดีไหมนะสำหรับปืนไฟตัวนี้นะครับ มาลองยิงดูนะครับ ยิงหัว ผมคิดว่าปืนไฟเนี่ยคือมันยิงตรงไหนมันก็เข้าเท่ากันหมดนะ เมื่อกี้ยิงหัวเหลือเท่าไหร่นะ ยิงหัวแล้วไปสองนะครับ จังหวะแรกนะครับ ลองยิงยิงตัวดูนะครับ ขอดึงนะ ไม่ไม่ไม่ บัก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 ยิงตัวนะครับ เนี่ยครับ มันก็เข้าเท่ากันนะครับ เออ เข้าเท่ากันทุกส่วนนะครับ ปืนไฟเนี่ย อ่า จริงด้วยครับ เพราะฉะนั้นก็ยิงตรงไหนก็ยิงนะครับผม เดินเดินเดินมั่วๆก็ยิงเลยครับ แรงเหมือนกันนะครับ อู้ เรียบร้อยครับ พี วี พี ก็ถือว่าโกงใช้ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่อะโหมดโกดน่าจะโกงนะครับ ถ้ายิงในโหมดโกดอะ เออ บอกเลยครับ คลิกขวาก็ยังทำอะไรไม่ได้นะทุกคน อืม มันยิงได้นานอยู่นะจริงเนี่ยนะครับ เนี่ยตายเลยครับ โอเค เดี๋ยวไปลองในโหมดมัมมี่ดูนะครับ โอเคครับ มาลองดูในโหมดมัมมี่นะครับ ดูดิว่ามันจะแรงไหมนะครับ เพราะปืนไฟในโหมดมัมมี่มันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะ มันโกงนะครับ แต่มาดูกันดีกว่ามันจะผลักมัมมี่ได้ไกลไหมอะไรอย่างงี้นะครับ อาจจะยิงยังไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าปั่นป่วนมัมมี่ได้อยู่นะ นะ เพราะเวลาโดนปืนไฟยิงมันจะแบบเดินไม่ค่อยออกนะครับ โอเค อ่า ข้าวมีตัวหนึ่งก็กระสุนก็เกือบหมดเลยนะครับ ประมาณนั้น ก็ยิงนานอยู่นะครับ อืม นะครับผม ยิงนานอยู่ ยิงนานอยู่ นะครับ มาดูการ อ่า ความโกงการผลักกันนะครับ แล้วก็รัศมีก็ค่อนข้าง อยู่ในระยะกลางๆนะผมว่านะครับ อืม ปึ๊บ ยิง ผลักยังไม่กระเด็นขนาดนั้นนะทุกคน แต่มันก็ไถได้เรื่อยๆอ่ะ มันก็ไม่ได้กระเด็นไกลเท่าปืนไฟ original นะครับ แต่มันก็ได้อยู่นะครับ เนี่ย โดดยิง โดดยิงอะไรเงี้ยได้อยู่นะครับ อืม อ่ะ ก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับปืนไฟตัวนี้นะครับ อ่า เล่นมัมมี่ได้ผมว่าเล่นได้นะ แต่เราแบบเป็นคนที่แบบว่า เล่น safe safe นิดหน่อยนะครับ ปึ๊บ ร่วงมาละ ใส่เลย เอ้ย มันก็ไกลอยู่นะ ต้องใส่ระยะไปนี้ก็น่าจะโกงอ่ะ อืม เนี่ย ไกลอยู่แหละนะครับ เออ ประมาณนี้ทุกคน โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในโหมดเฟียตำนานแล้วนะครับ ไม่ก็ไม่รู้ไหวไหมนะครับ แต่ว่าจะลองเล่นดูนะครับ อ่า โอเค ไปครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะ ลักษณะปืนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คลิกขวาคือทำอะไรไม่ได้นะครับ ทำได้แค่คลิกซ้ายอย่างเดียวนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอลดเสียงเกมแป๊บนึงนะครับ อ่ะ โอเค นี่ครับ ยิงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคน อ่า กดค้างไปนะครับ ดู damage เต็มๆมันดีกว่า เข้าเท่าไหร่นะครับ เข้าร้อยสามนะครับ ยิงทะลุได้ปะนะครับ อยากลองดู ทะลุได้ไหม ทะลุ ทะลุเหมือนจะทะลุได้ด้วยนะ อุ้ย เอาดี โอ้ my god มันน่าจะทะลุได้ที่มันเพราะมันเป็นปืนไฟนะครับ มันน่าจะไม่ใช่คุณสมบัติโดยตรงนะครับ เพราะส่วนใหญ่ที่มันทะลุได้คือปืน แปดจุดห้า นะครับ แต่ว่านี่มันเป็นปืนแปดดาวแต่มันทะลุได้ ก็งงๆเหมือนกันนะครับ อืม นะครับ น่าจะเป็นปืนไฟแหละ แต่ว่าก็เลยทะลุได้นะครับ วันนี้นะครับ ยิงไปเลยครับผม ถุงมือไอรอนแมน ปั๊บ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  โอ้ย มามามา เดี๋ยวผมอัดสามเลยนะครับ มาเลย มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อัดสาม อัดสาม มายืนเรียงกันเลยครับน้อง เดี๋ยวพี่จัดให้ครับ นี่เลย ยิงไปเลยครับ รัศมีไม่ได้กว้างมากก็ต้องคอยๆคุมหน่อยนะทุกคน อย่าให้มันเดินไกลกันเยอะนะครับ อ่าโอเคครับ อ่าโอเค แตกหนึ่ง แตกสอง โอเค แตกสามครับผม หมดครับผม นี่ครับ ผมเอ้ยผมส่วนตัวผมชอบนะ นะ ส่วนตัวชอบเลยนะสำหรับปืนตัวนี้นะครับ ยิงง่ายดีนะครับ เนี่ย เราก็กาดไปก็ตายหมดแล้วเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ พลังโจมตีตอนนี้พลังโจมตีผมคูณเก้านะทุกคน เออ ไหวสบายๆครับ มา เอาวอตเลยครับผม มาเด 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 สองตัวเลยเหรอ เดี๋ยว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  จีนนะครับ จีนนะครับ สองตัวก็ไม่หวั่นนะผม ปืนเรามันกระสุนไม่จำกัดอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวครับผม reload ศูนย์แป๊บเดียว แล้วก็ยิงต่อได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะทุกคน ชิวๆ ตายหนึ่ง โอเคครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยโรงเรียนจีน <laughs> มาครับ รอนตัวหลังแดงนี่เข้าปะ หลังแดงยิงตรงไหนก็เข้าเท่ากันนะครับ ใช่ปะวะ ไม่รู้ เดี๋ยวเราลองลงสักครู่นะ ยิงตรงไหนเข้าเท่ากันวะ ก็จะมายิงขามันเข้าแรงจัง โอเคครับ ยิงเลยครับผม กดค้างไม่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเวียนหัวนะครับ เพราะว่าปืนนี้มันไม่เวียนหัวนะครับ ไม่มีแรงดีดเนาะ นะครับทุกคน เอาบิ๊กเบิ้มมัน โอเค สวยครับ reload ศูนย์น้ำหนึ่งนะครับ แล้วก็ยิงต่อได้เลยนะครับ หือ อย่างแรงครับทุกคนตอนนี้ เรียบร้อยครับ ตายห่าแล้วครับ เรียบร้อย ปึ๊บ มา ลองดูกับบอสตัวนี้นะครับมังกรสองหัวครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแรงไหมนะครับเพราะว่าผมก็ไปเล่นรอบนี้เป็นรอบแรกเหมือนกันนะครับทุกคน ปืด มันก็แรงนะทุกคนแต่ว่าเราต้องยืนใต้ตีนมันวะ เนี่ย แต่ว่าแรงมันก็แรงแหละนะครับก็ใช้ได้นะครับ <laughs> แต่ก็ยิงนานอยู่นะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ทุกคน ผมมีระเบิดมาใหม่นะครับก็คือระเบิดตัวนี้นะครับนี่ระเบิดตัวนี้ ระเบิดเจดีปกติเนี่ยถ้าเราปาไปเนี่ยมันจะ damage คูณสองใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้มันจะคูณสี่นะครับทุกคนเดี๋ยวรอหายแข็งกันนึงนะเดี๋ยวจะลอง test ให้ดูนะครับปั๊ม นี่ครับเข้าเม็ดโลกลอยครับประมาณนี้นะทุกคน นี่เลย นะครับ อันนี้คือระเบิดคูณสี่เลยนะครับย้ำนะครับว่าคูณสี่นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็โคตรโกงเลยผมบอกเลยนะ เดี๋ยวเอามาก่อน อ่ะ มาอีกรอบหนึ่งครับ ไอภาษาในเกมนี่มันภาษาเขมรหรือเปล่าวะ <laughs> ระเบิดไปครับผม อมแล้วก็ยิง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  ระเบิดไปครับปึ้มยิง โอเคครับตอนนี้พลังโจมตีเราคูณอยู่เยอะนะครับยิงเลยครับ ปั๊มยิง ป๊บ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  นี่ครับ บอกเลยครับอาจจะยิงบอสไม่เข้าเลยเยอะมากนะทุกคนแต่มันก็ถือว่าได้อยู่นะก็เรื่อยๆนะอันเนี้ย โอเคครับ ใช้มีดดีกว่า ปั๊บ มีดที่แบบว่าไวกว่าเยอะครับ เฮ้ยมีอัปเดตอัปเดตอัปเดต อัปเดตครับผม โอ้โห มีความแรงหลงเหลืออยู่บ้างไหมเนี่ย เฮ้ยตัวนี้มันหลบฟรีอัปเดตด้วยเปล่าไม่ตายวะ เจ๋วดิ โอเคครับผม ปึ๊บ ขออนุญาตใช้มีดช่วยนะครับเพื่อการเร่งนะครับผม ปุ๊บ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  โอเค เชื่อเฟรดใส่สุดผมใส่สุดใส่สุด ตั้มไม่ผมตายวะ หนึ่ง เริ่มไปดิครับตั้ม สวย เออเรียบร้อยแม่งโดนมีดโดนมีดเราครับ <laughs> มีดเราแรงกว่าเยอะเลยนะครับ เอาจริงถามว่ามันลงผ่านไหมมันก็ผ่านแหละมันใช้เวลาเยอะไงผมก็เลยขี้เกียจเสียเวลาครับก็เลยเอาปืนเอามีดแม่งใช้แม่งเลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผม ก็สรุปให้ฟังสั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับปืนไฟตัวนี้ก็เป็นปืนหนึ่งปืนนะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับผมน่าเล่นมากๆนะครับก็ถือว่าเต็มสิบผมให้ประมาณเจ็ดเลยนะนะครับเพราะว่าผมคิดว่าค่อนข้างดีนะครับกระสุนมันเยอะนะครับแล้ว พี วี อี มันก็ไม่ได้แย่ด้วยนะครับเออไม่ได้แย่ในด่านเก่าๆนะทุกคนอย่าไปลองเล่นด่านใหม่ๆนะด่านใหม่ๆจะแบบหมาไม่แดกเลยนะครับเออนะครับก็เล่นได้เพลินๆเป็นปืนแก้แก้เหงาแล้วกันนะสำหรับปืนไฟตอนนี้นะครับเล่นมัมมี่ก็ได้นะครับส่วนโหมด พี วี พี วางบอมอะไรเงี้ยก็ถ้าไม่โนก็ เล่นได้อยู่นะครับก็มันอะ <laughs> แต่ว่าอาจจะแพ้ระยะต้องหาระยะดีๆในการดักยิงเอานะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวปืนไฟนะครับที่คลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
เบื่อกันไหมสำหรับโฆษณากวนใจ ถึงช็อตเด็ดทีไรแม่งเด้งขึ้นมาทุกที ปัญหานี้จะหมดไปครับ ถ้าคุณซื้อ YouTube Premium กับเว็บ เค หนึ่งหกแปด Shop ไม่ใช่เว็บพนันเด้ออย่าเข้าใจผิด มีขายตั้งแต่รายวันยันรายปีเลยนะครับ เริ่มต้นแค่เดือนละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ ส่วนรายปีก็มีเช่นกันนะครับ ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า แต่ถ้าบอกว่ามาจากกังฟูเนี่ยเขาลดให้ หนึ่งร้อย บาทเลยนะครับผม กูว่ารูปมันแปลกๆ และนอกจากนี้นะครับ ทางเว็บก็ยังมีบริการแอปพรีเมียมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney Plus Spotify True ไอ ดี นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการเติมเกมออนไลน์ครับ เช่น อาร์ วี Free Fire Valorant พับ จี Mobile และยังมีเกมมากมายที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับ ยังไงก็ฝากเว็บสปอนเซอร์ของผมไว้ในอ้อมกอดของทุกคนด้วยนะครับสำหรับเว็บ เค หนึ่งหกแปด Shop